สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ เครื่อง 1.6 ครับ เป็น Mitsubishi Cedia ครับ Glxi นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใครหาใช้อยู่บอกเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทนทานมากๆเลยนะครับ และคันนี้ก็ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ดีมากครับ เดินเรียบ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ 5 สปีด เข้าชิดเข้านิ่มทุกเกียร์นะครับ ช่วงล่างดีมากเลยนะครับ สีเดิมครับ สีบรอนซ์เทาสวยงามทั้งคันครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สีเบจเดิมๆนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ก็มารีวิวดูรอบๆคร่าวๆกันก่อนนะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปเจาะลึกภายในอีกทีนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ คันนี้แอร์เย็น พัดลมเบิกใหม่ๆเลยนะครับ พัดลมแอร์นะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ สีสวยเงางาม ระบบเบรกใช้ได้ปกติเลยนะครับ ภายในสวยงามนะครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ สีเบจเดิมๆครับ นั่งนุ่มนะครับ เย็นสบายไม่ร้อนครับ แอร์ก็เย็นนะครับ พัดลมแอร์เบิกใหม่ครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ภายในสวยสะอาดทั้งหน้าหลังเลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรมนะครับ เรือนไมล์ใช้ได้ครบปกติทุกอย่างครับ เลขไมล์อยู่แค่ 100,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับคันนี้ถือว่าไมล์น้อยครับสำหรับรถรุ่นปีนี้ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านสวยงามเลยนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาคานหน้าหลังฝากระโปรง ไม่มีรอยยับรอยชนหนัก ไม่มีรอยซ่อมนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ แถวเซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ กรุงเทพครับคันนี้แม็กขอบ 15 นะครับ บวกยางใหม่พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ แม็กก็สวยๆครับ สมบูรณ์ครบน่าใช้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ หรือจะดูรายละเอียดก็ใต้คลิปก็มีนะครับ เผื่อท่านใดฟังไม่ทันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ